สวัสดี
สวัสดีวันนี้พบกัน
ที่ทุกกัน
สุขใจพันฉันได้พบเจอ โอลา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 
ละโอ ละเห็น
โอลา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 
ลาลา
สวัสดีแบบไทย แล้วก็ไป แบบสากล สวัสดีทุกทุกคน แบบสากลแล้วก็แบบไทย สวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีครับคุณครู
วันนี้คุณครูก็มี เรื่องสมุดน้อยร้อยเรื่องราวมาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันนะคะ เด็กๆรู้จักผลไม้ชนิดไหนบ้างเอ่ย
รู้แตงโม
แตงโม
สับปะรด
สับปะรด
องุ่นน้อยหนา
องุ่น
แตงโม
น้อยนา มีอะไรอีกคะ
มะขอนมะขอน
กระท้อนขนุน
ขนุน
เด็กๆชอบทานผลไม้ชนิดไหนบ้างเอ่ย
หนูชอบแตงโมแอปเปิ้ลกล้วย
ว้าว เด็กๆเก่งทั้งนั้นเลย วันนี้คุณครูก็มีผลไม้ เด็กๆอยากรู้ไหมคะว่าคุณครูเตรียมผลไม้อะไรมาบ้าง
ไม่มี
อยากรู้ไหมคะ
น้อยหนา
เด็กๆอยาก
ขนุน
เด็กๆอยากรู้ไหมคะ
อยากรู้
อ่ามาเลยมาลุ้นกันดีกว่าอ่ะนับช่วยคุณครูหน่อย
ไม่เคยดูวิธี หนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง ว้า
ฝรั่ง
ว เด็กๆรู้จักไหมคะว่าคืออะไรเอ่ย
ฝรั่ง ฝรั่งฝรั่ง
ฝรั่ง ฝรั่งเขียนยังไงคะ ฝรั่งมีตัวอะไรบ้าง
เปิดขึ้นมาสิ
เด็กๆรู้ไหมว่าฝรั่งมีตัวหนังสืออะไรบ้าง
ตัวสีเขียวเปลือ
มีพยัญชนะอะไรบ้างคะ
ก ตัวสีเขียวเปลือกตัวสีขาวเป็นที่กิน
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีตัวอะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม ว้าว ไหนฝรั่งเขียนยังไงคะ เด็กๆสะกดช่วยคุณครูหน่อย มีตัวอะไรบ้าง
ฟอฟัน
ฝอฝา
ฟอฝา รอเรือ
รอเรือ
อาหารอากาศ
ไม้หันอากาศ
ไม่อากาศ
แล้วก็ไม้เอ่ย
ไม่เอกไม่
ไม้เอก ต่อไปเลยคะ
งองู
งองูอ่านว่าฝรั่ง
ฝรั่ง
เก่งมาก
ในบ้านผมเรียกว่ามันฝรั่ง
บ้านผมเรียกว่ามันฝรั่งเหรอคะ อ่ะต่อไป ต่อไปคืออะไรเอ่ย
นั่นน่ะนั่นน่ะ
น้อยหน่า น้อยหน่าเขียนยังไงเอ่ย เด็กๆรู้ไหมคะว่ามีพยัญชนะตัวไหนบ้าง
กอไก่หรือว่าอะไรตัวก่อน
อยากรู้หรือยังเอ่ย อยากรู้แล้วนะช่วยคุณครูหน่อย
หนึ่งสองสาม
เอ๊ะ เอ้ย มีตัวอะไรบ้างนะ
เย้
ว้าว มีตัวอะไรบ้างคะ
หนู
นอหนู
ไม่โค
ไม้โท
ไม่โคออ่าง
ออ่าง
ยอยักษ์
ยอยักษ์
โรหีบหอหีบ
หอหีบ
นอหนู
นอหนู
นอหนูไม่เอกไม่เอก
ไม้เอก
ซาละอา
สระอาอ่านว่า
น้อยหนา
ว้าว เก่งจังเลย อ่านว่าอะไรคะพี่กูเกิล
น้อยหนา
น้อยนา เก่งมาก
สบายใจสิ
ต่อไป แทน
สับปะรด
สับปะรดอ่าสับปะรดมีพยัญชนะตัวไหนบ้างนะ
นั่นหนูว่า
สะกดยังไงนะ
ไม่รู้ไม่มีไม่รู้
แทมแทมแทม
เย้รอเสือไม่หา
ว้าว มีตัวอะไรบ้างคะ
รอเสือ
สอเสือ
ไม่หาไม่กะกา
ไม้หันอากา ศ
บอ
บอปลาสระอะ
ปา อา รอเรือรอเตะ
อ่านว่า
สับปะรดสับปะรด
ว้า วเด็กๆเก่งเก่งทุกคนเลย อ่าต่อไป ว้าวเด็กๆเคยเห็นไหม
ขนุนเอ้ยไม่ใช่ ตะขอนตะขอน
กระท้อนเด็กๆเคยเห็นไหมคะ
ตะขอนไม่เคยเห็น
เด็กๆเคยเห็นไหมว่ากระท้อนเป็นยังไง
อ๋อมันเป็นโคเหมือนเลื่อยลูกตา
โอ้เหมือนเยลลี่ลูกตาโอ้
ที่มันชอบติดโคตาเลย
โอ้เหรอครับต่อไปเราจะไปดูพยัญชนะ
แต่มันมีไส้กับไม่มีไส้
เราไปดูพยัญชนะมีตัวอะไรบ้าง
กอไก่รอเรือไม่หาไม่ไก่รอเรือไม่หาไม่กา
คอจะ คอทหาร
โอละขาสระโอ
ไม่โท
ไม่โคโออา นอหนู
อ่านว่า กระ
คอน
เก่งมากอ่านว่าอะไรคะ
กัดคอนกัดคอน
กระท้ อนเก่งมาก
ขนุนมันเหมือนทุเรียน
ครับต่อไปเป็นตัวอะไรนะ
ขนุน
เอ๊ต่อไปเป็นขนุนขนุนมีตัวอะไรบ้างเอ่ย
เอ้ยขอไข่ ขอไข่หนู
ขอ สระ
สะ
อุสระอุ
นอหนูหนู
อ่านว่า
ขนุน
ขนุนเก่งมากค่ะ
ทำไมที่เสีย
ต่อไปคุณครูจะพาเด็กๆมาอ่านคำคล้องจองผลไม้แสนอร่อย
ผลไม้แสนอร่อย
เดี๋ยวรอบแรกคุณครูจะอ่านให้เด็กๆฟังก่อนรอบที่สองเด็กๆค่อยอ่านตามคุณครูนะคะ ผลไม้ของไทยใครๆก็ชอบทั้งหวานทั้งกรอบชอบกันหนักหนาฝรั่งมังคุดละมุดพุทราอีกทั้งน้อยนาหนูจ๋าน่าทานอ่ะต่อไปให้เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ ผลไม้ของไทย
ผลไม้ของใคร
ใครๆก็ชอบ
ใครใครก็ชอบ
ทั้งหวานทั้งกรอบ
ทั้งหวานทั้งกรอบ
ชอบกันหนักหนา
ชอบกันหนักหนา
ฝรั่งมังคุด
ฝรั่งมังคุด
ละมุดพุทรา
ละมุดพุทรา
อีกทั้งน้อยนา
อีกทั้งน้อยนา
หนูจ๋าน่าทาน
หนูจ๋าน่าทาน
เก่งมากเลยค่ะต่อไปคุณครูก็จะมีใบงานมาให้เด็กๆได้ทำกันนะคะเป็นสมุดน้อยร้อยเรื่องราวให้เด็กๆระบายสีวาดภาพสมุดน้อยร้อยเรื่องราวของพวกเราเข้าไปนะคะเด็กๆพร้อมหรือยังคะ
หัวปลาไหล พร้อมครับ
พร้อมหรือยังเอ่ย
พร้อมแล้วครับ
คุณครูไม่ได้ยินเลยค่ะพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วครับ
ค่ะหลังจากที่เด็กๆได้วาดภาพระบายสีสมุดน้อยร้อยเรื่องราวลงไปแล้ว
แต่ว่าวันวันสนุกกว่า
เด็กๆสามารถเล่าได้ไหมคะว่าเด็กๆวาดรูปอะไรกันบ้าง พี่ต้นเงินวาดรูปผลไม้อะไรครับ
มาแตงโม แตงโมสับปะรด
แตงโมกับฝรั่ง
แล้วก็ องุ่น
หลังจากที่พวกเราทำกิจกรรมกันเสร็จแล้ว เด็กๆได้รู้จักผลไม้เพิ่มขึ้นไหมคะ
รู้จัก
เด็กๆรู้จักอะไรบ้างเอ่ย
ขนุน
ขนุน
ตะขอน
กระท้อน
สับปะรดสับปะร
สับปะรด
ดน้ำมะนาว
น้อยนา
ฝรั่ง
ฝรั่ง เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ วันนี้คุณครูก็ขอบคุณเด็กๆทุกคนนะคะ ที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย ไก่เอ๋ยไก่
ไก่เอ้ยไก่
เก่งมาก เลี้ยงไว้กินไข่เรื่อยมา
เลี้ยงเลี้ยงกินไข่เรื่อยมา
เอาใหม่ เลี้ยงไว้
เลี้ยงไว้
กินไข่เรื่อยมา
กินไข่เรื่อยมา
วัวควาย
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 ไถนา
ไถนา
ปลูกข้าวมากินได้
ปลูกข้าวมากินได้
เก่งมาก ม้าพาชี
มาพาชี
เอาใหม่อีกรอบ ม้าพาชี
มาพาชี
เอาไว้ขี่
เอาไว้ขี่
เที่ยวไป
เที่ยวไป
เก่งมาก อีกหมาตัวใหญ่
อีกหมาตัวใหญ่
เอาไว้ค่ะ เอาไว้ไล่ขโมยเอ้ย
เอาไว้ไล่ขโมยเอ้ย
เอาใหม่อีกรอบ เอาไว้ไล่
เอาไว้ไล่
ขโมยเอ้ย
เอาไว้เอ้ย
อ่ะที่เราพูดมาเมื่อกี้มีสัตว์อะไรบ้างที่เด็กๆรู้จัก
หมา แม
หมา
ว
แมวมีอะไรอีกครับ
จระเข้
อะไรนะครับ อะไรนะ
จระเข้
จระเข้มีอะไรอีกครับ
หนู
หนู ในนี้มีอะไรบ้าง
ยีราฟ
มีไก่
ไก่
วัว
วัว
ควาย
ควาย
มีอะไรอีก มีม้า
ม้า
เด็กเคยเห็นม้าไหมครับ
ผมเคยเห็นม้าของจริงตอนผมขี่รถไฟของจริงสีน้ำตาล
มีสีน้ำตาล
แต่ว่าหนูเคยเห็นใน
เคยเห็นในทีวีด้วย
ผมเคยเห็นของตัวของจริงตอนผมวัว
วัวเรามาสะกดวัวกัน วัวสะกดยังไงนะเด็กๆรู้จักไหมเด็กสะกดได้ไหม เก่งจังเลยคุณสอง
วอแหวนวอแหวนสองตัว
มีตัวอะไรบ้าง วอแหวน วอแหวนไม่หันอะกาวอแหวน
แม่หางตา
อ่านว่า วัว
วัวมีน้อยจุดเหลือแค่สามตัว
วัว
แค่หนึ่งสองสาม
อ่านว่าอะไรนะครับ
มีงูสองตัวหรือเปล่า
อ่านว่าอะไรนะ
งูสองตัว
อ่านพร้อมกันหนึ่งสองสามวัว
วัว
อีกรอบหนึ่งสองไก่
ไก่
อ่ะพูดค่ะกอไก่
กอไก่
สระอิ
สระอิ
งองู
งองู
ไม้โท
ไม้โท กอไก่สระอาสระเอ
อา สระอา
สระอา
ไม้เอก
ไม้เอก
อ่านว่า
อ่านว่า
กิ้งกา
กิ้งกา
อีกรอบหนึ่งสองสามกิ้งกา
กิ้งกา
เก่งมากตัวต่อไป
กบ หน้าเหมือนกัน
ตัวนี้ที่บอกว่าหน้าคล้ายกบ หนึ่งสองสาม
ปลาปลา
ไม่ใช่ อันนี้เขาเรียกว่าคางคก
คางคกเลย
เด็กๆเคยเห็นคางคกไหม
ผมเคยเห็นบ้านหนูเต็มเลย
บ้านหนูเต็มเลยเหรอ
ผมเคยผมเคยเห็นแต่กบกับ
เนี่ย เหรอ
กับเต็มกับอึ่งอ่างกับเขียดจะไปกับคางคก
อันนี้เรียกว่าอะไรนะ
อึ่งอ่างกับ
คางคก
คางคก
มีตัวอะไรครับ
คอควาย
คอควาย
คอควายสระอา
สระอา
งองู
งองู
คอควายคอควายกอไก่
คอควาย กอไก่อ่านว่าคางคก
คางคก
อ่ะอีกรอบหนึ่งสองสาม
คาง
คางคกอ่า
คางคกหน้าเหมือนอุอา
อืมใช่หน้าคล้ายๆกันมีตัวอะไรบ้างนะ
แต่ไหน
เต้เน่
แต่ไหนอะไร
อันนี้ อะไรครับสระแอ
สระเอ
มอม้า
มอม้า งองู
งองู
ปอปลาปอปลา
ปอปลา
ว้า
ออ่าง
งองู
งองูแล้วก็ ไม้เอก
ไม่
อ่านว่าแมงปอง
ไม่ปอง
อีกรอบแมงปอง
แม่ปอง
เก่งมาก ต่อไปเราจะไปวาดภาพกัน
เฮ้ย
อ่ะมาดูตัวต่อไปกันดีกว่า เด็กๆจะรู้จักไหมนะเฮ้ย ตัวอะไรนะ อ่ะคุณครูจะลองให้ทายตัวอะไรนะ คล้ายๆกบ ตัวคล้ายๆกบ
เรือนั่นแหละ
อึ่งอ่างหรือเปล่าอ่ะนับหนึ่งสองสามก่อน
หนึ่งสองสาม
ช้าๆหนึ่งสอง
หนึ่งสอง สาม
สาม
เฮ้ย
ใช่หรือเปล่าลอง
อ่าไอ้ไอ้มันจะกัด
ระวังมันจะกัด มันเป็นภาพ มันไม่กัดหรอกใช่อันนั้นนะทำยังไงก่อนหน้าภาพถึงจะเปิด
หนึ่งสองสาม
สาม
เฮ้ย
ให้พี่ต้นเงินดูก่อน
กดขึ้นไปเลย
ได้
ไม่ใช่มันมีอะไร
มันเป็นอะไร มีลักษณะเป็นยังไงคะ
มีกบด้วย
มันมีลักษณะเป็นยังไงอ่ะ
เนี่ยมันมีหนามตัวนี้ด้วย
มันมีหนามตรงนี้ด้วย ตรงไหนคะ ตรงหัวใช่ไหม มีหนามตรงหัวด้วยอ่ะ พี่กูเกิลลอง
แต่ว่ากบไม่เคยเห็น
ไม่เคยเห็นเลยเหรอ
แต่ว่าแต่ว่าไดโนเสาร์ของจริงไม่ใช่ไม่ใช่ตอนน้อย
หรือว่า
น้ำมันไม่ใช่
มันไม่ใช่ไดโนเสาร์หรือว่าเป็นไดโนเสาร์
ไม่ใช่ไดโนเสาร์ว่าเป็นกบ
เป็นกบเหรอ
แบบภูเขาไฟระเบิด
อ๋อ
อันนั้นไม่ใช่มันแค่สีเขียว
อ๋อ มันแค่สีเขียวเฉยๆสีเขียวมันเป็นหญ้าแต่นี่เป็นตัวสัตว์
มันระเบิดตุ้มเลย
เด็กๆคิดว่าเป็นตัวอะไรเด็กรู้ไหม
กบก็ป่าเนี่ยกบ
เป็นกบ อ๋อ พี่เจ้าเงินว่าเป็นกบ พี่กูเกิลว่าเป็นอะไรครับ คิดว่าเป็น
เนี่ยตัวสีเขียว
พี่พี่กูเกิลคิดว่าเป็นตัวอะไร
ก็ตัวกบเลย
ไม่ไม่
กบมันต้องเป็นตัว
พี่กูเกิลให้พี่กูเกิลตอบ พี่กูเกิลคิดว่าเป็นตัวอะไร
ไม่เคยเห็น
หนูคิดว่าเป็นตัวอะไรครับ
มันมีหนามตรงนี้ด้วย
เออ มันมีหนามด้วยใช่
ไม่ใช่ยากมากเลยผมไม่รู้จัก
หรอ
ตาสื่อได้